สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2568 นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวถึงกรณีที่ผู้ออกแบบพิธีเปิดปิดซีเกมส์ 2025 อ้างว่าถูกเปลี่ยนทีมกระทันหันทำงานฟรีนาน 7 เดือน หลังมีการเปลี่ยนรัฐบาลว่าเรื่องดังกล่าวทำให้ตนเสียหาย เพราะถูกกล่าวหาโดยไม่มีเอกสารชี้แจง และยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือเคยว่าจ้างบริษัทที่ออกมาโพสต์ร้องเรียน นายอรรถกรกล่าวว่าผมเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ในช่วงนั้นรัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติวงเงินจัดการแข่งขันซีเกม โดยเฉพาะงบพิธีเปิดปิดที่เพิ่งได้รับอนุมัติกลางเดือนตุลาคมรวม 450 ล้านบาท จากงบจัดงานทั้งหมด 2,055 ล้านบาท ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือทำสัญญาว่าจ้างใดๆก่อนหน้านี้ หากผู้ออกแบบอ้างว่าทำงานเตรียมการมา 7 เดือนและมีการพูดคุยกับหน่วยงานรัฐจริง ต้องตอบให้ได้ว่าไปคุยกับใคร เพราะกระทรวงยังไม่เคยตั้งทีมว่าจ้างหรือดำเนินการใดๆในช่วงเวลานั้น ผมถูกกล่าวหาว่าจะถอนเงินค่าพิธีเปิดซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะไม่เคยมีการทำสัญญาเกิดขึ้นแม้แต่ฉบับเดียว